สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Nid Mahuizhen ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคำที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมก็คือคำว่าขนมเค้กค่ะ ถ้าเราจะพูดถึงขนมเค้กเป็นภาษาจีนนะคะ เราจะเรียกว่า蛋糕蛋糕แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะพูดเป็นประโยคง่ายๆนะคะ ว่าขนมเค้กอร่อยมาก เราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า蛋糕很好吃蛋糕很好吃蛋糕ก็คือขนมเค้กนะคะ很好吃ก็คืออร่อยมากค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ蛋糕很好吃ขนมเค้กอร่อยมากค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ再见。